มาพี่น้อง บองประโอนโกนเจ้าตรมอตะปุสวัสดีครับจุงกะ พ่อแม่พี่น้องที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บองดำ อินดี้ไม่ใช่หรอมั้ง ช่อง ลิงดำอินดี้ <laughs> หยับนะ โดน FC เปลี่ยนชื่อให้แล้วครับทุกวันนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้ชื่ออะไรนะ สงสัยจะเป็นชื่อจุ <laughs> อ่ะตอนนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับกับช่วงบรรยากาศประมาณ 6:25 นาทีนะครับผมปล่อยกระแสไฟมาเป็นที่เรียบร้อย นะฮะบรรยากาศ นะครับรถก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับรถหน่วย วันนี้กระแสไฟได้ทาง NVP จากสุพรรณบุรีครับผม ตามมาจากงานออนทัวร์แน่นอนเลยยังไม่ได้กลับนะ บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับรอเวลาขยับแข้งขยับขา ลองเสียงนะครับอีกนิดนึง ทีมงานก็เริ่มพากันพักผ่อนแล้ว ไอ้เยอะ ผู้จัดการหน่วยเนี่ยเขาได้เสื้อสวยๆแท้เนี่ย สงสัยไม่ได้อาบน้ำอีกแล้วนี่ฉีดน้ำหอมเอา
อาบแล้วอาบแล้ว
ยี่จริงบ่
อยู่ในวัดมีห้องน้ำเยอะแยะ
ได้ที่หนึ่งดีไซน์ได้จะได้
ไม่
ฉีดน้ำหอมเอา
ใช่หนึ่งดีไซน์ป่ะ
ฉีดน้ำหอมเอา ไม่เคยทำหรอก
ยับนะหนึ่งดีไซน์ยับจะนับ
ไม่อยู่ยังโดนเล่นนะ
อย่านินทาเขาดิกับทีมงานเดียวกันนะ
เย้เราทีมงาน
เราซักแห้ง
ยี่ ผู้จัดการก็พูดอะไรอย่างนั้นตัวเรื่องจริงเนาะ
ต้องดำต้องหนึ่งต้องสมศรีมูลไปด้วยกันมึงเลย
ตะลิดไปด้วยให้ตะลิดไปด้วย
เงอหน่อย
ไปเพื่อรถหน่วยไปถึงแล้วทีมงานผู้จัดการหายไปไหนมา ไม่มาถึงนี่ทีไหม ขับรถนานมานั่นบอ หายกันไปหมดยกทีมเลย
เรียบร้อยหมดแล้วครับผม
เดี๋ยวกระทรวง เอา
อ๋อให้ผมบอก
ไม่ทำให้
ให้ธนโรจน์เดี๋ยวธนโรจน์มาเอาครับผม
ดีทางแอดมินเขาให้ผมมาผม
นี่ครับไฟตัวใหม่ที่พี่แป๊ะทำนี่ติดตรงนี้ครับพี่น้องนี่
สี่ยักษ์
มันหายอยู่
วันนี้ก็
เก็บไว้อย่างดี
คือจริงๆหันหน้ามาทางนี้มันต้อง
ลืมติดไม่กลัว
ลงจอประมาณนี้แหละครับเพราะว่าดูขนาดของตู้เบสแต่ละข้างนะครับ ถ้าจอใหญ่กว่านี้ก็นู่นเสียงกลางก็จะอยู่ไปอยู่บนถนนนู่นนะ มันก็ ถามว่าพอไหมมันก็พอแต่ว่ามันดูใหญ่เกินนะฮะก็เลยเอาแบบพอดีพอดีเนาะพี่น้องสำหรับจอวันนี้ก็18 เมตรครับผม กำลังสวย นะ ประมาณนี้แหละครับ เราอยู่กันที่วัดสนวนในครับผม ตำบลห้วยราชอำเภอ ห้วยโอ้สนวนในตำบลสามตำบล สนวนในสนวนในตำบลสนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ พูดไปพูดมาก็ละเปอะแล้วบางนำนะ วิ่งมุมหมดเลย เดี๋ยวมาดูสิตากำลังทำอะไร
นี่ พิรุษ ตัวนี้มันเสียบไม่สนิท นี่อันนี้ นี่ มันเป็นแดงแล้วเมื่อกี้ขึ้นเขียว ก็ เมื่อกี้ผมถอดออก มันเกือบเสียอารมณ์นะเมื่อกี้
มันเกือบเสียอารมณ์อีก
ใช่ เสียบแล้วเขาไม่ให้ถอดหรอก
<laughs> เสียแล้วมันเข้าไม่สุด
นึกหอย
มันก็เลยเสียอารมณ์
เสียอารมณ์
โอ้หยับเลย <laughs> อ่ะเปลี่ยนอยู่แถวนี้แหละ ลองเดี๋ยวนี้แหละดูแล้วดูลักษณะแล้ว ผู้จัดการไปอาบน้ำมาแล้วครับ เหลือแต่ผมเลยยังไม่ได้อาบ กับแอดมินนายครับ
อาบทำไม อากาศไม่ได้ร้อนเหงื่อแตกก็ได้ เราต้องปรับตัวให้กับเข้ากับอันนี้เหมือน on tour
เราต้องปรับตัว
ถ้าไม่มีปั๊มเราก็ไม่แวะ
แน่ๆ จับดักนี่
เอา เสียบเลย เสียบเลยจึ๊กจึ๊ก
3 2 1
รับ ไอ้เยอะนี่ครับไฟใหม่ โดยฝีมือช่างแปะ แปะซัก
รอจะนับเมียนะ
หน่อย
ว่า
สวยงาม ตามสไตล์พี่แปะนะครับเนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากพี่รุ่งทางซิ่งใช่ไหม
น่า
เนี่ยงบไฟเนี่ย
หนู ลูกพี่นี่คือ
อ๋อผู้จัดการบ่ โอ้ผู้จัดการออกเอง
นู่เชื่อมกันเองฟังพี่ในหลังโน่
อู้เจ๋วเลย มังกร ผู้จัดการรุดนะครับเป็นคนออกแบบเองเลยเจ๋ว สีที่ถูกโฉลกกับเฮียครับผม สีถูกโฉลกกับนันทวันนะครับ แดงเขียวน้ำเงินชมพู ปล่อยสัญญาณเข้าครอสเข้า EQ แล้ว เหลือแค่สับสวิตช์ power ครับพี่น้องรอสักครู่ใจเย็นๆนิดนึง ได้ลั่นแน่นอนครับ เป็นอะไรที่FC รอนะครับ ผมก็ยังงงเหมือนกันทำไม FC ชอบ ฟังตอนลองเสียงนะครับ FC นี่ก็ชอบฟังทุกงานนะครับลองเสียงเนี่ย แฟนพันธุ์แท้นี่เป็นอะไรที่เขาชื่นชอบมากนะครับเรื่องการลองเสียงเนี่ย ต่อให้เป็นหน่วยเดิมๆเพลงเดิมๆแต่สถานที่เปลี่ยนนะครับ บรรยากาศเนาะ เขาเรียกว่า เสพบรรยากาศ ของหนังกลางแปลงมากกว่าเนาะ พ่อค้าแม่ขายก็เต็มครับเต็มแล้วนี่ครับ สวนในนี่พ่อค้าแม่ขายเยอะครับผม บรรยากาศ นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโม่ปีนา
มันโมลิงบอลกระสัง
ฮะ
มันตะลิงบอลกระสังรูดไหม
บอนให้หนาบอนสั่ง
บาท เทศบาลกระสัง
อ๋อ
ตีรุยไหมลิงปีแม่ ตีรุด ดาราเฟซบุ๊กก็ที่โตมรับเป็น เพราะว่าเป็นเงินบนบนมันต้องสนา สมาคมครับ มันมีงานศพ ตอนนี้ไปมาตั้งนี้พอดี
โอ้ลืมไป ว่า หันตู้ไปทางงานขาวดำด้วยครับผมที่วัดสนวนนอก อาจจะต้องติดเรื่องพิธีการครับผม
อาจจะ โมบิโนมันโมบิโน
ตี โมวิปเตียเหรอ
อายุรุจอด
บาท สนใจอยากได้หนังไปฉายในงานของท่านติดต่อเนิ่นๆนิดหนึ่งนะครับ 0815935559 นะครับ ครับ
โมเจียดนี้มีแต่จำเปียง คือมันเคลียง เด้งน้องเธอยังนา กูประเจนแม่เว้ยเมียนแต่ปากกา น้องเลียนยังอาเธอการปฏิไต้หวัน ต้องจากไทยแลนด์แสนจะไกล คิดถึงสามวัน พี่ต้องไกลไทยแลนด์ บอกแฟนสาวสัญญา2 ปีนะแฟน พี่ห่างไทยแลนด์หวังว่าเงินตราคงมี โอ้ยที่ไต้หวัน เธอกาตราทวน บางมันคืออันใหญ่ โอ้ยแต่บาง โอ้ยที่ไต้หวัน เธอตาตราทวน บางมันคืออันแย่ โอ้ยตะบานสตางสังเวยเนียงแส อย่ายกยากไง บางคำเธอแปรตา เงิน200,000แฟนคงใจนี่พอ กลับบ้านน้ำตาไหลคลอ นวลละออเอาเงินไปนะ ที่แท้ เอาไปบำเรอผู้ชาย กลับมาเมืองไทย เสียใจร้องไห้ ที่ ไทย แลนด์